อ่ะถามพี่นุ้ยกับพี่แจ็คเลยว่ารู้จักกันได้ไง
น้องแจ็คนี่เป็นน้องที่น่ารักมากๆวงการนี้ขาดเขาไม่ได้
แต่ช่วงที่ไม่มีเขาก็วงการก็รันอยู่นะ
เบาเบา
นี่ภารกิจที่สองของเราจ้ะ
เฮีย เฮีย แม่คนใจร้าย
ตรงไหน ตรงไหน นักร้องจอจาน
นักร้องเฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
ขับรถส่งพิตตี้กลางดึกย่านรังสิต
แล้วบ้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวศรีนครินทร์ค่ะได้หนูมาเพื่อหาพี่เลยนะหนูมาเพื่อหาพี่เลยนะ
แต่เอาแมสลงหน่อยได้ไหม โอเคโอเค
เช็คของเราก็เช็คของ
ถอดก็ได้ก็ได้อยู่ถอดก็ได้ก็ได้อยู่ แล้วก็ไปแบบเดทเรือคันยักษ์เรือคันยักษ์
เคยได้ยินแต่เรือคายักเคยได้ยินแต่เรือคายัก
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ และนี่คือเซอร์ไพรส์ของ djnui ครับ เซอร์ไพรส์ของ djnui ครับ
เฮ้ย
นี่ภารกิจที่สองของเราจ้ะ
อันนี้คันนี้ใช้ได้เลยอ่ะ
อ่า นั่นคือการให้ซ่อมรถนะจ๊ะนั่นคือการให้ซ่อมรถนะจ๊ะ โอ้ยหูช็อตหูช็อตแรงมากเลยอ่ะ
จะอุ้ยอุ้ยตะกี้
อุ้ย ด้วยความที่เมื่อกี้อยู่บนรถบ้านเนาะพี่นุ้ยตอบถูกไปสี่ข้อ
อ่า ใช่
พี่แจ็คตอบถูกแค่ข้อเดียวยังถือว่ายังไม่มีความแบบเป็นคู่ซี้เท่าไหร่ก็เลยอยากให้แบบมาตีตื้นกันในภารกิจนี้
อ่ะ อ่า
โดยการให้ทั้งสองคนเนาะขับ เอ ที วี วนรอบจะมีคนนำให้
ดูตาพี่สิกับ
อ่าทำไม
หน้าแจ็คสดชื่นไหมล่ะเนี่ย
อ่า อ่ะสดชื่นหน่อยนึงสองสามเฮ้ สดชื่น
Follow me follow you follow me follow you
เออสดชื่นหน่อยเย้ ก็คือให้ทั้งสองคนน่ะขับรถ เอ ที วี เนาะวนไปวนไปมาจนมาถึงจุดนี้เห็นปะจุดแรกธงแรกค่ะก็ลงเสร็จปุ๊บ ให้เห็นธงแรกไปหาธงแรกจะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ก็ให้มัดขาแล้วก็เดินมาที่ธงที่สองแล้วก็ร้องเพลงของตัวเองอ่า
ลำพังแจ็คเขาเดินธรรมดาก็ลำบากแล้วอะก็ลำบากแล้วอะ
เออพอผ่าเสร็จเดินมาหาหนู
อ่า
ยังมัดขาอยู่นะแล้วเป่ายิงฉุบจะต้องแพ้หนูให้ได้
โอเค
ไม่ชนะนะต้องแพ้เท่านั้น
อ่า ถ้าชนะ
เออ ชนะต้องคือกลับไปเริ่มต้นใหม่
ที่กรุงเทพนะที่กรุงเทพนะ
เป่ายิงฉุบจนกว่าจะแพ้หนูให้ได้
อ้าวได้สิ
ภารกิจง่ายๆแค่นี้
ท่านมาแล้วเดี๋ยวทุกคนหยุดหยุดทุกคนนิ่งไว้
เอายัง มาเลยพร้อมเลย
ท่านมาแล้ว อ่าไม่เล่นด้วยนะ
เขาไม่ได้กับเราด้วย พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมมากพี่
พี่นุ้ยพร้อมไหมคะ
พร้อมสิฮะ
ถ้างั้นขอให้สองคนสนุกกับการแข่ง เอ ที วี จ้า
ตอนไปถึงเห็น เอ ที วี ครั้งแรกเราก็เริ่มรู้สึกว่า เหมือนเขาต้องใช้อะไรเราแบบมีการเล่นเกมไม่แน่อะไรเงี้ย
มันสบายอยู่แล้วอ่ะเราความคล่องตัวมันคือ djnui อยู่แล้ว
กล้องเป็นไรไม่กล้อง
เดินสิ เดินถามตรงๆ
ครับ
คุณจะไปรีดนมวัวปะเนี่ย
เราไม่ได้กลัวโควิดเรากลัวฝุ่น รู้มากอยู่แล้ว
อย่าลืมว่าต้องแข่งกันนะตอนนี้คะแนนพี่แจ็คตามอยู่ใครแพ้รอบนี้มีบทลงโทษเหมือนเดิม
ลงโทษเลยได้ไหมลงโทษเลยได้ไหม
ไปเลยค่ะ ไปแล้ว
อีแจ็คกูขับตามคันโน้น มาเด้มาเด้ ให้มาเด้ มาดิแจ็ค
ตีลังกาโชว์เลย
กล้องกล้องกล้องล้มกล้องล้ม
ไปเลยไปเลย ไม่เป็นไรอยากชนะไม่เป็นไรอยากชนะได้ไปเลยเชื่อผม
ยังไงอะยังไงอะ
นาทีสิบวินาที
ว้ายว้าย
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี ฉันคือรักแท้ที่แพ้ที่แพ้คนใจร้าย พี่จะร้องคนรักเสียใจที่ใจรักแท้ของ
ตรงไหน
หลายใจ
ตรงไหน
ตรงนี้
คือพรหมจารย์คือพรหมจารย์อยู่ไหน
ออกไปออกไปถัดมา เต็มตัวเต็มตัวแล้วก็แล้วก็มาต้องแพ้นะต้องแพ้นะ ปังยิงยาวปังกระเป๋ายิงชบ ชนะไม่ได้เริ่มใหม่ ชนะเริ่มใหม่ชนะชนะ
เธอพรหมจารย์เธอพรหมจารย์ มึงจะไปไหนมึงกลับมามึงจะไปไหนมึงกลับมา
ต้องร้องก่อน
กลับมา
ต้องกลับไปร้องก่อน
กูต้องแพ้มา
เบายิงชุบ
โอเคโอเคโอเค กลับมาก่อนไปกลับไปร้องเพลง
ยิงชุบ
เอา
เอ้า
เอา
อ้าวชนะ
ชนะแล้วอ่ะ
หนูเป็นกรรมการตัดสินใจเอง
ไม่นี่มีเอ็กโคนะ ลอยไปลองดูเขา
อ่ะหนูตัดสินใจเลย
ว่า
หนูให้พี่ หนูยังชนะจ้า
เฮ้ย มันต้องงั้นอยู่แล้วอ่ะ
ถูกต้อง
แต่แพ้ก็ต้องมีบทลงโทษดิ
มี
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นลงโทษอะไรให้กินพร้อม
รอก่อนรอก่อนเราอะโดนอยู่แล้วทีเดียวเราอะโดนอยู่แล้วเออเดี๋ยวให้พี่แจ็คกับพี่นุ้ยไปภารกิจต่อไปเลยดีกว่า
ไม่ไปได้ไหมไม่ไปได้ไหม
ต้องไปต้องไปน้องเตรียมไว้แล้วแต่พี่นุ้ยนั่งนี่นะระวังนะระวังนะ
ถ้ากูล่วงไปนะมึง
แจ็คนุ้ยไหมเนี่ย
เขาไม่มีทางชนะก็คือนี่ใครนี่คือ djnui นึกออกไหมการวางแผนอยู่ในหัว ฝีไม้ลายมือไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราพริ้วอยู่แล้วแจ็คจะชนะนุ้ยได้ยังไงอ้าวอ้าวอ้าว
ระหว่างที่เรานั่งรอกุ้งเผาเนาะหนูทำกุ้งเผาให้อย่างดีปลาหมึกก็มีกุ้งก็มี
แต่กุ้งเผาเอาตัวโตๆนะ
สั่งเป็นกิโล
แบบที่หนูชอบ
ชอบ
น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มมี
จิ้มนี่คืออยากกินเปรี้ยวใช่ไหม ดิดกุ้งแล้วหนีบเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวมันส้มๆเลยอ่ะ
อ่ะก็คือจะพามาแคมปิ้งหน่อย
อ่า
แคมปิ้งต้องมีอะไรเวลามาแคมปิ้งมีอะไรหนึ่ง
มีอะไรก็ได้ไม่มีไอ้เหี้ยนี้ได้ไม่มีไอ้เหี้ยนี้ได้ไหม
ระวังหน่อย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  ระวังหน่อย
ระวังหน่อยระวังหน่อยอะต้องมีเรื่องเมาส์กัน
เอออ๋อเหรอ
เออเวลามาแคมปิ้งเราต้องเมาส์กันไง
นี่ถ้าจะเมาไม่ต้องมาแคมปิ้งไกลตรงนี้หรอก
มาเมาส์
เมาตรงไหนก็ได้โทรเมาก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้อรรถรส
และโจทย์ในวันนี้ของเราก็คือ
ก็คือให้นั่งเมาส์กันแหละเป็นนั่งยางเมาส์สองคนน่ะ
ไหนยางมึงมีอะไรเก้าอี้นั่งยางเมา
เป็นไง ชื่อเกมว่านั่งยางเผาบอกให้พี่สองคนนะเมาส์คนในวงการหนูหน่อยโดยใช้อักษรย่อหนูจะตัดสินเองถ้าเกิดหนูบอกว่าหูเรื่องนี้เลิศมากคนนั้นชนะอ่ะไหนๆพี่หนุ่ยชนะเมื่อกี้แล้วหนูมีของกรุบกริบกรุบกริบให้ก่อนนะ
ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เขารู้ว่า
นี่ต้องให้กินก่อนเดี๋ยวแบบหาว่าเอ๊ะไม่ทำโทษกัน
อะไรยังไง
ผู้ชนะเหรอผู้ชนะเหรอ
เลยอะไรอย่างนี้ผู้ชนะของเราก็จะมีขนมให้จ้า มีหมดสามหมวดหมู่ให้ด้วยกันคือหนึ่งคู่รักดาราสองพระเอกหรือนางเอกก็ได้สามศิลปินนักร้องอ่านักร้อง
นักร้องจอจาน
นักร้องเฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
ขับรถส่งพิตตี้
เฮ้ย
กลางดึกย่านรังสิต
ดีเจนอนหนู
ดีเจนุงแน่เลยดีเจนุง
ดีเจ นดดำ
ดาราวัยรุ่นไปเที่ยวอาบอบนวด แล้วเลียตูด อ่านอนหนูน้ำหน้า
หนูหน้าใครวะ
หน้าม้าด้วยอ่ะหน้าม้าด้วยอ่ะ
หน้ามาด้วย ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
แล้วคุณจะไปต่อยังไง
ดีเจนอนหนู
อ่า
ร้อนเงินรับงานต่างจังหวัดร้อนเงินรับงานต่างจังหวัด
แต่ปรึกษาดาราจอจานแล้ว บอกว่ามาได้
เพราะดาราจอใจก็ เพราะดาราจอใจก็ร้อนเงินเช่นกัน
ดาราอักษรย่อจอจานผันตัวเป็นศิลปินยอดวิวขึ้นยื่นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
แจ็ค
เฮ้ย
แจ็คธนพลปะแจ็คธนพลปะ
หนึ่งเรื่องให้หนูหน่อยให้หนูหน่อยหนึ่งเรื่อง
เรื่องอะไรดีอะ
เอาเรื่องเมาส์ดาราก็ได้
อักษรย่อปอปาเป็นคนที่มีของ แล้วไม่ยอมบอกใครกุมารเข้าในกองถ่าย
เฮ้ย
พูดเล่น อักษรย่อฟอฟัน ผีเข้ากลางกองกับ djnui
พอฟัน
ใครวะ
ไปที่วัด
อ่า
แล้วปรากฏว่ามีเจ้าแม่แบบอารมณ์แบบเจ้าแม่ตะเคียนหรืออะไรเงี้ยอยู่อยู่ดีๆเขาก็ผีเข้าแล้วเขาเขาก็แบบเขาก็แบบนิ่งแล้วก็ไอ้นี่ไปเลย
อืม
เดินเข้าไปถึงปุ๊บแบบพี่พี่พี่มาก่อนคือทุกคนก็กลัวจนมีอาจารย์คนหนึ่งอ่ะเขาเป็นแบบอาจารย์แบบตั้งศาลพระภูมิอ่ะเป็นพราหมณ์อารมณ์พราหมณ์อ่ะมาเขาก็เลยแบบออกไประหว่างนั้นเองก็คือแม่เขาก็โทรศัพท์มาหาเขา
เออ ว้าย
น่ากลัวเหรอ
แต่งเรื่องเก่งแต่งเรื่องเก่ง
จริง
เรื่องจริงแม่เขาโทรศัพท์มาหาเขาว่าเจอผีใช่ไหมเจอผีผู้หญิงใช่ไหมแม่เขาก็คือมีแบบเขารู้อะแม่เขารู้อะ
อืม อ๋อ
อืม
เรื่องก็มีแค่นี้
ก็ถือว่าให้พี่แจ็คและพี่หนุ่ยเป็นผู้เสมอกันจ้าชนะทั้งคู่เลย
เย้ ขอบคุณครับคุณพี่
เดี๋ยวน้องจะพาไปอีกที่หนึ่งยังไม่หมดวันนี้เราจะกลับไปที่กรุงเทพมหานครจ้ะเราจะกลับไปที่กรุงเทพมหานครจ้ะ
อ่า
มา มาหาพ่อมึงเลย เพลงไม่เด้งวะ
กรุงเทพมหานครเดี๋ยวน้องพาไปน้องพาไปบอกเลยที่นี่เด็ดมาก
ได้ครับ
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งอยากเจอคุณนี่พยายามเตือนไปในสายแล้วนะว่า คิดให้ดีนะคิดให้ดีนะ แจ็คแฟนฉันมาแล้ว
แจ็คครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่เพลงแจ็คดังเนี่ยเกิดมาเพื่ออกหักเนี่ย
เขาสายไปไง
กูนึกว่าป่าช้า อุ๊ย ใช่ไหมเนี่ย